อ่ะโอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปที่ใหม่ต่อนะครับ เซิร์ชเจ็ดแปดเก้านะครับ ก่อนจะเล่นก็ฝากไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยละกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมผ่านส่วนของ p e d i p o Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกดซุปตามคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องกันนะครับ อ่ะลุยกันเนาะ ก็เลเวลเจ็ดสิบเจ็ดไปนะครับ เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ อ่ะก็ผมไม่ได้รีวิวกิจกรรมนะครับ วันอังคารนะครับที่ผ่านมานะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจมากนะครับ ก็กิจใช้เพชรนะ ก็จะเป็นพวกกล่องนะครับต่างๆ วงล้อเนี่ยก็เป็น Dynamax Rayquaza แล้วก็มีสมบัติโชคดีอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ ผมก็เลยไม่รีวิวนะครับ แล้วก็จะมีฟื้นฟูทรัพยากร แล้วก็มีกิจปาฏิหาริย์ที่เอาบัตรชุดแฟร์ ไม่ใช่บัตรแฟร์บัตรบัตรประดับนะครับ มาแลกของอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ประมาณนี้มีแค่นี้เองนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะ ผมก็เลยไม่ได้รีวิวอะไรนะครับ อ่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหาของเรากันต่อนะครับ ก็สำหรับในส่วน ในส่วนของอะไรวะ จะพูดอะไรวะลืม <laughs> อ่ะ อ่า นี่จบแล้วเนาะ ทายถูกไหมเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่นะครับ ผมทายถูกนะ อืม ผมทายถูกด้วยนะครับ โอเค ได้รางวัลหนึ่ง สอง สาม อ่ะ ตามนั้นนะครับผม วันนี้คิดว่านะครับ ผมจะลองไปเล่นด่านอยู่นะครับ ผ่านด่าน เพราะว่า อี พี ที่แล้วเนี่ยเราก็ เขาเรียกนะ ไปสอยเสาทองฟ้ามาห้าด่านนะครับ คือสลับกันไปอ่ะนะครับ ผมก็จะเล่นสลับสลับกันนะครับ วันนี้เก็บของตัวนี้แป๊บหนึ่งก็จะเข้าไปลุยในส่วนของ อ่า ด่านผจญภัยกันนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าสู้ได้ไหม ถ้าได้ก็ลุยอ่ะนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ยังถอนตัวมาได้ทันนะครับ อืม โอ้เก็บของกันแป๊บนึง อ่า ทีมพิษใช่ไหม อ่า ลองสู้ดูก่อนก็ได้ครับ เมื่อวานมันก็ไม่ได้สู้เลย สู้ไอเทมก่อนก็ได้แป๊บหนึ่ง ไม่น่าจะเกินสิบนาทีตรงนี้เดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้สักสิบนาที อ่าไปแล้วสบายสบาย ก็สองต่อหนึ่ง สู้เลยผมเต็มที่อยู่แล้วนะครับ จัดไปจัดไป อ๋อยังมีทีมข้ามเซิร์ฟให้ลงเมื่อวานลงทีมข้ามเซิร์ฟได้ทุกด่านนะครับแต่ว่าไม่เล่นเล่นแต่ช่วยเหลือไปด่านเดียว ก็เลยไม่ได้ใช้อีกสี่ครั้งก็เสียดายเหมือนกัน กล่องตั้ง เท่าไหร่วะสิบหกกล่องเสียดายโคตรเลยวะ แต่ก็ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้ว ลุยต่อนะครับ ทีมหิน ขยับไมค์แป๊บนึงขอขออภัยด้วย ผ่านไปแล้วนี่อันนี้ต้องเล่นไว้นะผมบอกทุกคนเลยต้องเล่นไว้ เมื่อใดเนี่ยนะครับที่เราสามารถที่จะ เฝ้าระวังยิมตรงนี้ได้แล้วเนี่ยนะครับคุณก็จะมีสิทธิ์โอกาสคุณก็จะมีสิทธิ์ได้รับนะครับในส่วนของเศษชิ้นส่วนปั๊มแซดนะ แต่ถ้าใครยังพลังไม่ถึงเนี่ย แนะนำประมาณ หกเจ็ด แสนนะครับก็สู้ได้แหละนะครับก็สามารถ auto ชนะได้ นะครับ ยิ่งพลังเกินหนึ่งล้านนี่คือ auto ชนะได้เลยสบายนะครับ แล้วเราก็แค่ อยู่ที่ระยะเวลาให้เรา เฝ้าระวังนะครับเราเฝ้าได้เยอะเราก็ได้ไอเทมเยอะก็แค่นั้นเอง สูงสุดที่เราจะได้รับเนี่ยก็อยู่ที่สี่สิบ turn นะครับ เมลเบิร์นชูการ์ <laughs> ชื่ออย่างเฟี้ยวเลย ไม่มีใครชื่อมันผมแล้ว โหเด้งออกหมดทุกด่านนะบอกแค่นี้แหละ อ่ะสู้ได้อยู่นะครับเสมอ สู้ได้เสมอสู้ได้ตลอดไปนะครับ สู้ต่อไปไอเสือ มาไป อ่ะไปกันต่อนะครับ อ่าโอเค น้ำแข็งก็หลุดอ่ะเนี่ย อ่ะออกเข้าใหม่ลุยกันต่อนะครับ ลุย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  ด่านผจญภัยเนี่ยมันจะเป็นด่านระดับยากนะครับสิบสองด่านคิดว่าน่าจะลงได้อยู่นะ อ่ะหมดยังวะเนี่ยเล่นมากี่ด่านแล้ววะเล่นมาเยอะมากเลยเนี่ย อ่ะโอเคนะครับ ได้มาสิบโอ้โห เล่นตั้งนานได้มาสิบนะฮะ อ่ะลุยกันต่อนะครับ สู้ต่อไป ข้ามเลย โอเค เหนือชั้น เหนือชั้น อ่ะไปนะครับ ลุย บึ้ง สาม ไปลุยกัน เจ็ดเจ็ด เฮ้ย ตัวหลักอยู่ไหน อ๋อ มันเจ็ดเจ็ดตั้งนานแล้วนี่หว่า โอ้โห ประเด็นคือมันเต็มแม็กแล้วนี่หว่า แล้วเราจะเก็บอะไรวะเนี่ย เค ดี โอ อะ <laughs> โอ้ เต็มหมดแล้ว เกดิน่า เออ ได้อยู่ เอาแล้วเราก็ไม่ปลูกเบอร์รี่วะ ออกเฉยเลย <laughs> โอ้ อันนี้ก่อนแล้วกัน ออกไปแล้ว เอาใหม่ อ่ะ มา มาครับ โอเค นี่เหรียญแฟลชผมก็เกิน สี่ร้อยนะครับ แต่ว่าเก็บอยู่ทุกวันนะ เก็บเรื่อยๆ ก็เป้าหมายก็ประมาณ หกร้อย นะครับ เดี๋ยวไปวิ่ง สองร้อย อีกตัวหนึ่ง โอเค อู้ได้เยอะว่ะ ประเด็นคือได้เยอะมากเมื่อกี้ อ๋อ เหลือ อู้ เหลืออีกอันหนึ่งพอดีครับ เดี๋ยวรอเขาให้รางวัลพันธไมตรีก็เพชรน่าจะทะลุหมื่นนะครับ อืม คิดว่านะ คิดว่าน่าจะทะลุหมื่นได้สบายๆ ออโต้ไปเลยครับ อ่า พลังมันลดลงมาแล้วเว้ย พอเปิดสัปดาห์ใหม่ อย่างนี้ก็ได้ของสบายดีครับ อืม แน่นอน อ่ะ เรียบร้อย ได้สอง ได้สองแถวนะครับ อ่ะ ไปกันต่อนะ ลุยลุยลุยอย่าพลาด อ้าว รับพลังกายกันหน่อย อ่ะ เหลืออะไรที่ยังไม่ได้ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอานี่ เอานี้ก็ได้ จัดไปเลย นี่แหละ อะไรแบบยากกันแหละ เดี๋ยว โอ้โห มาถึงก็โดนเลย เดี๋ยวรับ อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไอในส่วนของ Tower นะ เออ แล้วผมจะไปเล่นทีมข้ามเซิร์ฟก่อนนะครับ นี่ Tower Tower ได้ของครับ สงสัยต้องลอง solo tower บ้างเนี่ย ยังได้มากสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้า ชั้น ไม่ได้เล่นนานมากแล้ว คิดว่าพลังน่าจะถึงแล้วล่ะ เกินไปไกลละ น่าจะไปได้ไกลมากกว่านี้แล้วล่ะ อ่ะ ลุยนะครับ ใส่เลยลุยเดี่ยว ไป เลเวล เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะ จริงๆตั้งเป้าไว้เลเวล แปดสิบ พลังสัก สาม ล้าน แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า มันกระท่อนกระแท่นอยู่เลยดูพลังอย่างน้อย อ่ะ ไป แต่ครบทีมนี่มันใช้เวลานานเกินครับ อ่ะ มานะครับ ได้เวลาแล้ว เราจะไปลุยไปบู๊กัน ก่อนนี้ก็ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ จุดแปลก จุดแปลก ไป ลุย อืม ดีมากครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ไปนะครับ ลุยเลย ลุยเลย เกือบสามชั่วโมงอ่ะ เปิดเองนี่ครับ รออะไรอ่ะ โธ่ ไป ลุย มาดิ ลังสอง โอ้โห ยูโนวา วี เก้า ด้วย โอ้โห ต้องให้เขานะ วี พี เก้า เลยนะครับ ไม่ใช่น้อยนะ อ้าว เร็วกว่าเฉยเลย <laughs> ขอบคุณที่เร็วกว่า แต่ยูโนวาน่าจะเก็บก่อน ยิงเลยลูกพี่ อย่าคิดนานนะครับ ยิงงานแล้วผมหงุดหงิดนะ โอ้ย จนได้ เจอตลอดนะแบบเนี้ย นะ อะไรผมรอวันที่ผมเกรดเต็ม แล้วผมจะบู๊เต็มที่หน่อย อ่ะ ผมเกรดเต็มแล้วนะครับ ผมลุยเลย นี่ แบบว่าเต็มทุกด่าน <laughs> นี่ ลูเกีย ใครจับลูเกียได้บ้าง เมื่อกลางสัปดาห์ เอ้ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โชคดีครับ อ่ะ ยูโนวาสั่งเก็บเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย โอ้ได้ผลไม้มาสี่นะครับ อ่ะ ลุยกันต่อนะครับ ด่านไหนไม่รู้ แต่ว่าตรงนี้ต้องลุยนะครับ กาไบตัวเมื่อกี้นี่หว่า ใช่ไหม ล้างสองตัวที่เจอเมื่อกี้ ลุยจ้ะ เจ้าจงเป็นคนขยันซะ <laughs> ตุบก็ให้ อืม ดีมากครับ เอ้า รีบใช้อันติทำไมวะ น่ารีบใช้ โอเค ดีมากครับ ไป ลุย นี่ มันต้องเก็บแหลก เก็บแหลกแจกมั่ว <laughs> ผ่านด่านครับพลังผ่านด่านแม่งเลยครับ ตอนนี้ไม่สนใจละ อ้าวค้างครับ ลูกพี่ขอบใจ เฮ้ย เล่นมาค้างเฉยเลย เอาไม่ค้างเว้ย นะ โดนนะครับ บอกก่อนเลย อืม แน่นอน โอ้ เจอฮูป้าร่างทองด้วยครับ P Max นะครับผม โอ้โห ตัวตึงวะเนี่ย ตัวโหดอะบอกแค่นี้นะ ยังโหดสุดในสามโลกตัวนี้ มาต่อมาแม่งใช้อันติ ตายบอกนะเดี๋ยว skill นี้แม่งเอ้ยไม่ละไม่ตายด้วย แล้วยังเป็นฮูป้าฝึกหัดอ่ะนี่ต้อง skill นี้เอออุ้ยโหดมากสองหมื่นหก นี่ต้องเป็น skill นี้ครับอันเนี้ย skill แม่งเถื่อนจริงนะครับ ต้องยอมเลยอะจริง อือหือ โดนโอ้โห หน้าสั่นนะครับพี่น้อง โอ้โห โหดมากนะฮะ โหดจริงนะฮะผม ด่านเจ็ดแล้วครับเดียวเอง มา อื้อหือ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ผมมาลงอีกรอบนึงนะครับ มันหาจับทีมยากแล้ว ก็ของเราเนี่ยยังมี ผ่านด่านผจญภัยกันนะ <laughs> ผ่านด่านผจญภัย โอเค ไป พอสู้ได้ไหมด่านเนี้ย อยากลองนะ นี่เป็นความอยากจะลองเฉยๆได้ไม่ได้ไงอย่าว่ากันนะ ผมก็ทำเต็มที่ละ นะ สีแดงทุกด่านนะครับ ไม่มีด่านไหนที่เป็น
ขออนุญาตนะครับ โอ้โหไม่ตก
นะ เปิดก่อนนะครับ ก็ เปิดเท่าที่เปิดได้นะ กลัวเว้ย หิวเว้ย เออ หิวไปดิ หิวไปดิ เอาดิ เออ เอาดิ สี่ดาวก็มา เปิดก่อนด่านแรกครับ ผ่านแม่งทุกวันอะ ตราบใดที่พลังกายยังมี มีพลังกายอยู่ห้าร้อยกว่าหน่วยครับ โดนัทอีก ฟื้นฟูยากรอีกสี่ร้อยเอาไปดิ ไม่พอไม่รู้ไป เอาลืมเปิดบัฟเวรกรรมผิดแผนอีกแล้ว เนี่ยชอบผมก็ชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลย ทำอะไรผิดแผนตลอด อืมจะเสีย turn เอาเนี่ยเล่นไป เออ เออ เข้าหัวไปดิ ดีมากครับ ยังอยู่ในแผนนะครับ อยู่ใน step อยู่นะครับตอนนี้ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ ลุย มา วึบ มาดิ มาดิครับ ออกเวนเอ้ย ไม่ขึ้น เอ้ายีรอดไป เกือบนะ เกือบนะ บอกแค่นี้เลยว่าเกือบ กูเทร่าครับ โดนวิ่งดีวืดนะ วืดนะ <laughs> ลมไปเดลมไปเดลมไปเดโอ้ล่วงเลย ขอโทษที อ๋อแรงกว่าเว้ย นี่ไงเรียบร้อย ฮ่าฮ่า แรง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  ด่านสี่นะครับผม หนึ่งในสามละ แป๊บเดียว ไม่นานนะครับผม อืม โดนอีกแล้วครับ ขึ้นทางล่องครับ โดนก็อ้าวเฮ้ย เอ้า เฮ้ย ลืมไปแม่งเป็นแฟรี่ มา ลงนะครับ โอ้ อืม โอ้โห ไม่ตายด้วยครับ โอ้ย อึดเกิน ลูกพี่ ร่างทองด้วย โอ้โห นึกว่าเชาไม่ลงซะแล้วนะ อ่ะ โอเค หนึ่งในสามแล้วนะครับ ผ่านแล้วสี่ด่านนะครับ ก็พลังเราติดสีแดงทุกด่านอะนะครับ แต่ก็สู้ด้วยใจสู้นิดนึง มี skill ชนะธาตุบางทัว บาง skill ก็ควักมาใช้ก่อนนะครับ ควักมาใช้ก่อน อืม โดนนะ บอกก่อนโดนนะ โดนนะ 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 บอกแค่นี้เลย โดนแค่นี้เลย โอเค ห้าด่านแล้วครับผม อ่า ด่านที่หกครับ อืม ดี เอา อือหือ นั่นไง นั่นไง รอดไหม รอดอยู่ อืม ระยะใกล้ชิด <laughs> โดนอีกหนึ่งดอก โอ้โห เหนียวเหลือเกิน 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 หาดิ โดนไปอีกหนึ่งนะครับ ยอดเยี่ยมเสมอ ด่านเจ็ดแล้วครับ แดงทุกด่าน <laughs> มา โดนนะครับ บอกก่อนเลย ขึ้นลงล่องครับ เจ็บหนักแน่นอน อืม อ้าว เฮ้ย แม่งไม่ตาย นี่ไม่รอดเว้ย ฟลืบก็ให้ครับ หน้าแหกไปดิ เอ้ย แม่งเป็นแฟรี่ เบรกไม่ทัน <laughs> โดนนะครับ โดน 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 โดนนะ โดน อีกหนึ่งครับ นั่นน่ะ ฮิลลิ่งเหรอ ฮิลลิ่งเหรอ นี่อย่าฮิลลิ่ง โดน ยังไม่ไปอีก <laughs> อึดแท้หนอ มา โกเว้ย ยังไงอะ ยังไงล่ะ โดน ติดพิษอีกแล้วพี่ ขยันจริงๆ โดน สตือกิ มา โดนอีกแล้ว โอ้โห ยังไม่ตาย เหลือไว้ติดหนึ่ง <laughs> ไม่รอดเหมือนกันแหละ อือหือ ของจริง อืม เรียบร้อยครับ เจ็ดด่านผ่านไป ฮ่าฮ่า ไวเหมือนโกหก ไปครับ ด่านแปดแล้ว หู พลังสองล้านเก้าเลยเหรอ โอ้โห จะรอดไหมนี่ แม่ง เอ้ย เอาเว้ย รีบใช้ทำไมวะ พลาดละ ไอเราก็รีบไง ขยันใช้เบอร์รี่ไง โอ้โห เสียเลยนะครับ อืม มา ลองดู นี่แหละ การูร่า มา ลองดูครับ ความรู้สึกว่าจะโดนหรือเปล่า อุ้ย รอดไปหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวตีตรงนี้ก่อน อืม ดี เอา เอ้ย โห แม่งเอ้ย ติดสับสนอีก ยังดียังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ไม่รอดแล้วมั้งรอบนี้ เออ โอ้โห ได้สี่ดาวอ่ะ สองล้านเก้าก็สยบแล้วครับ ไป ไปเลยลุยเลยลุยเลย อ่าเหลือสองล้านเจ็ดครับด่านที่เก้าแล้วนะครับผม ลุยกันต่อเนื่องเลยนะฮะ เนี่ยเวลามันเล่นผ่านด่านมันก็หมดไปไวเหลือเกิน เรื่อยๆมันจริงๆอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ อืมโดนไปดิ โอ้เหนียวจริงไว้ตกเอ้ย ลืมเก็บบอสโคโรล่างานเข้าแล้ว บักฮาเอ้ยโดนซะแล้ว อืมโดนไหมรอดไหม เอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นโอ้ยไม่ไม่เข้าด้วย อุ้ยเกือบนะฮะเกือบนะฮะ เกือบไปสวรรค์นะ <laughs> มาโอเค อ่าตัวรอดมาได้นะครับต่อไปด่านที่สิบแล้วนะฮะ ไปลุยด่านสิบแล้ว โหดได้อีกนะ เฮ้ยมาจากไหนตัวเดียวนะเดี๋ยวก่อน มาจากไหนก่อน มาจากไหนก่อนเพื่อน อืม ล่วงไปดิล่วงไปดิ โดน นี่ไงนะโดนไปดิ โดน อ่ามานี่แหละของจริง ไม่เท่าไหร่นะผมว่า โอเค ฮู้ฮู้ โหดอีกแล้วครับโหดอีกแล้วครับผม โอเคเลยแค่สองด่านเท่านั้นนะครับอ่าไวเกินวันนี้ อะไรก็ดูง่ายไปหมดนะครับสองล้านเจ็ดนะครับผมมากกว่าเราถึงสองแสนเลยทีเดียวนะครับแต่เราก็ยังจะสู้ต่อไปนะฮะ อืมโดนครับ อืมโดนไปดิ ช่วงนี้ไม่บัฟครับช่วงนี้ตีอย่างเดียว <laughs> ไม่บัฟทั้งนั้นอะ มา อืมเอาเรื่องแล้วเนี่ย เออ อืมเอา เอาดิ โดนนะครับ โดนนะครับผม อืม ยังไง ยังไงเอายังไงเรายังไงเรา โอเค ปึ๊บ อืม โอ้ โอเค นั่นแหละนั่นแหละเรียบร้อยครับด่านสุดท้ายนะ โอ้โหมาไกลเว้ย ทำเป็นเล่นนะ นี่แหละด่านสุดท้ายเนี่ยพลังสามล้านเนี่ยแหละ ที่เราเป็นกังวลเล็กน้อย <laughs> โอ้จริงๆนะครับ มา สู้ด่านนี้เสร็จก็อาจจะได้พักยาวไปเลยอะ <laughs> ดูทรงละ โอ้โหพลังจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เออ โดนละ โดนแล้วครับ โดนแล้ว ประเด็นคือติดมึนงงแล้วด้วยครับ รอดไหมนี่ โอเค เออ ต้องสอยมันเว้ย หันมึนอีกแล้ว มึงอะไรมึนนักหนา อะไรนักหนามึงฮะ อืม นักหนา นักหนา <laughs> มานี่แหละ อุ้ย มีแบ็คอีกไอ้บ้าเอ้ย มาโผล่อะไรตอนนี้อยู่เนี่ย ฮะ อืม ลอยหนีก่อน เอ้ย แม่งก็ระเบิดตัวเอง เชื่อไหม สู้ไม่ได้ก็ระเบิดตัวเอง เข้าใจไหม ไอ้น้อง ไอ้น้อง เอางานเข้าแล้ว เอ้ย โดนแล้ว อื้อหือ มาดิ กลัวปะล่ะ กลัวปะล่ะ กลัว อ้าว เฮ้ย กลัวปะล่ะ โอเค อ่ะ เฮ้ย แม่งไม่ตาย เอ้ย โอ้โห ยิงดีนะ แม่งระเบิดตัวเองแล้วเราไม่ตายอ่ะ โอเค ผมผ่านสี่ดาวทุกด่านนะครับ ก็ทำสำเร็จอีกหนึ่งวันนะฮะ ก็ได้เพชรไปห้าร้อยอ่ะ ชิวๆอ่ะ เอาละครับ เดี๋ยวแค่สามด่านเท่านั้นนะฮะ อีกสามด่าน อันนี้สตาร์ทที่สองเจ็ดแล้วนะครับ โหดเกินละ สามสาม โอ้โห ต้องพักยาวเลย เพราะว่ามันเยอะเกินไป อ่า ได้เพชรตรงนี้อีกแล้ว สามร้อยเพชรเลย โอ้ยอดครับ อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็สำหรับเสาก็ automatic ไปเลย อ่ะ ดูดีครับ ถัดไป ร้อยห้าสิบห้าละ ที่เหลือแค่มารับมารับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับผม อ่ะ โอเค ส่วนของในกระเป๋าก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ อืม ก็อัพเท่าที่อัพไปนะครับ อืม อะไรวะเนี่ย กดไปครับ อ่ะ ก็ล้างมาแล้วนะ แต่ว่าล้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ดีกว่าไม่ได้ล้าง อ่ะ สุดท้ายเราก็มาดันในส่วนของสุดท้ายนะครับ โอเค ยี่สิบเก้า นะ อ่ะ โอเคครับผม ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผม อ่ะ ยังอัพต่อนะครับ ยังมีจุดที่อัพได้อีกนะ อัพไปเถอะ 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 อัพไป สร้อยข้อมือ ยังวะ อ๋อ รวมได้แล้วนี่ ค่อยๆไป มา แน่นอนแน่นอน อ่ะโอเคเก้าสิบ เกือบเต็มนะครับทุกคนเกือบอีกนิดเดียวเท่านั้นนะ อ่ะลงหมดแล้วมั้งไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละ จะมีแค่ตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้น น่าจะโอเคแล้วล่ะอึ๊บ อ่ะสอดส่องดูแลกันไปนะครับผมพลงพลัง อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหลักๆแล้วก็ไปผ่านด่านกันมานะครับเป็นที่เรียบร้อย ได้พลังได้อะไรมากันนิดๆหน่อยๆนะครับผมผ่านด่านด้วยนะครับก็ตอนนี้เหลือแค่สามด่านเท่านั้นก็จะปลดด่าน master แล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.